อีกหนึ่งภารกิจของมณฑลทหารบกที่ 37 นั่นก็คือการสำรวจปรับปรุงและซ่อมแซม ระบบประปาภูเขาค่ะ ซึ่งได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน ซึ่งทางร้อยโทพัฒนะศรีเทพธำรง หัวหน้าชุดปฏิบัติการประสานการคุ้มครองและป้องกันชุมชน บ้านห้วยย่าไซตามพระราชดำริอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย และกำลังพลอีกจำนวน 3 ราย ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่และประชาชนในโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ตามพระราชดำริบ้านห้วยย่าไซหมู่ 9 ตำบลป่าแดด ได้ทำการตรวจสอบฝายทดน้ำไม่ให้มีตะกอนทราย หรือตรวจสอบให้มั่นใจว่าท่อส่งน้ำนั้นไม่แตกหักหรือรั่วซึมนะคะ เพื่อส่งน้ำไปใช้ในการอุปโภคบริโภค และการเกษตรภายในพื้นที่หมู่บ้าน กิจกรรมครั้งนี้ถือเป็นการเพิ่มความสมัครสมานสามัคคี ระหว่างเจ้าหน้าที่และประชาชนในโครงการค่ะ ทั้งนี้โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ตามพระราชดำริบ้านห้วยย่าไซหมู่ 9 ตำบลป่าแดด อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย มีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่า ให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพื่อให้ประชาชนมีความรู้สึกรักและหวงแหนป่าไม้ที่มีอยู่และที่ฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เกิดความรู้สึกมีความมั่นคงในครอบครัวและชุมชนที่อาศัยอยู่ และเพื่อให้แหล่งน้ำที่มีอยู่ตามธรรมชาติ และที่สร้างขึ้นเองที่มีอยู่ในโครงการและรอบๆนั้น มีความชุ่มชื้นและอุดมสมบูรณ์ตลอดไปค่ะ